เขียนข้างหน้าว่าเกลียดแม่
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็ต้องเดือนตรงนี้
ที่นี่วัดภูพร้าวนะคะ มาช่วงเวลากลางคืนกันนะคะ ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นค่ะ ค่ำไวนะคะ เฟย่ากับคุณพ่อทำอะไร ทำอะไรเหรอ
เขียนไง นี่ไง
เอ้า เขียนเหรอ เรืองแสงใช่ไหม
ดู
โอ้สวย
หนูเห็นเขาติดเลย
น้องเขียนเป็นชื่อน้องเหรอ
ถ้าติดมันจะเข้มเลย
ต้องเอาแสงเขียนเหรอ
เฮ้ยอย่าลากอย่างนั้น
แล้วมันทำยังไง
ติดนิดนึง
ติด
เขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษสิ
มันจะเขียนว่า
คนเยอะเลยนะคะ เขียนอะไร เขียนเป็นวงกลม แสงออก นี่ไงเขาจะเห็นพยายามเอาอันนี้ออกหน่อย
เขียนส่วน ไม่เห็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่าแคนดี้ด้วยนะคะเดี๋ยวแม่จะถ่ายไว้ให้ชื่อน้อง
น้องก่อน
เอาออกก่อนเอาแสงออกก่อนเดี๋ยวจะถ่าย เฟย่า
หนูว่าของเขาก็
หนูเขียนตรงนี้เลย
เรืองแสงได้นะคะมืด ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเฟรย่าแคนดี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
มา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 ตรงนี้มาตรงนี้แล้วเร็ว